สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เช่นเดิมนะคะ สอนโดยคุณครูคนเดิมๆนะคะ ก็คือคุณครูณัฐนรีพัฒน์โฉมศรีนั่นเองนะคะอ่ะเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนของเรานะคะ เราลองมาเล่นเกมดูสิคะอ่าให้นักเรียนลองพินิจพิจารณาสิคะว่าข้อใดคะอ่าข้อใดเขียนถูกต้อง เนรมิตข้อใดเขียนถูกต้องคะนักเรียนค่ะลองดูสิคะ ติ๊กตอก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 เนรมิตข้อที่ถูกต้องนะคะ ได้แก่ข้อที่หนึ่งค่ะ เนรมิตข้อที่ผิดคือข้อสองนะคะ เนรมิตจะไม่มีรอเรือนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่จำผิดๆก็อ่าแก้ไขเนาะอ่าต่อไปเราจะได้ใช้คำที่มันถูกต้อง ไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะอ่าสำหรับคำที่สองค่ะคำนี้โอ้โหเราเขียนอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เราคุ้นชินกับคำคำนี้มาก นักเรียนลองมาดูสิคะคำว่าศีรษะเขียนอย่างไรถูกต้อง ศีรษะเขียนอย่างไรถูกต้องค่ะเออศีรษะลองสังเกตดูนะคะที่สระเนาะอ่าสระจะต้องอยู่ที่ตรงไหนนะคะ ถึงจะถูกต้องอ่ามาดูกันนะคะ ข้อไหนเอ่ยนักเรียนคิดว่าข้อไหนคะติ๊กตอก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  ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อสองค่ะนักเรียนค่ะศีรษะสระอีจะต้องอยู่บนสอศาลานะคะอ่าสำหรับศีรษะข้อที่หนึ่งเนี่ยเขียนผิดนะคะอ่าเป็นไงคะผิดกันเยอะไหมคะศีรษะจำกันผิดผิดใช่ไหมคะ ไปค่ะ ไปต่อคำถามข้อต่อไปนะคะอ่าสังเกต สังเกตข้อใดเขียนผิดคะสังเกต อืม ติ๊กตอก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 ข้อที่เขียนผิดก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยเขียนผิดนะคะ ข้อสองเขียนถูกต้องนะคะจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ นักเรียนสังเกตเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีเรื่องมาให้เราตังหงิดใจอ่าหรือมีกลิ่นตุตุมาทำให้เราต้องต้องเอะใจเห็นไหมคะ ดังนั้นสังเกตต้องเป็นเกตุอืมเป็นหลักการจำนะคะ ว่าสังเกตเนี่ยมันจะต้องมีกลิ่นตุตุอืมนะคะ นักเรียนจะได้เวลาเขียนจะได้รู้อ๋อครูนายเคยบอกไว้สังเกตจะต้องมีกลิ่นตุตุดังนั้นก็ต้องเป็นสังเกตุเนาะอ่าจำนะคะ ให้ขึ้นใจใครที่เขียนผิดก็เขียนให้ถูกซะเนาะอ่าไปค่ะ ไปต่อนะคะ ต่อมาค่ะ ประดิษฐ์ประดอยอ่าเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ประดิษฐ์ประดอย ข้อใดเขียนผิดคะ ประดิษฐ์ประดอยข้อใดเขียนผิดอ้าวมาดูกันค่ะ ประดิษฐ์ประดอยเขียนแบบไหนนะคะ ติ๊กตอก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  ข้อที่เขียนผิดนะคะ คือข้อที่หนึ่งค่ะ เขียนผิด เขียนถูกต้องคือข้อสองอ่า นักเรียนหลายคนตอบข้อหนึ่งกันใช่ไหมเอ้ตอบข้อหนึ่งเขียนถูกกันใช่ไหมคะ เพราะว่านักเรียนจะติดกับคำนี้เนาะ ประดิษฐ์คำนี้นะคะ ที่มีถอฐานการันนั่นเองนะคะ ผิดนะคะนักเรียน เขียนที่ถูกต้องก็คือประดิษฐ์ประดอยคำนี้นะคะ ปรอะประดออิดอดิดปรอะปะดออยดอยนั่นเองนะคะอ่าได้รับความรู้กันไปเยอะเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็นำคำมาเสนอ สี่คำด้วยกันเลยใช่ไหมคะอ่าเป็นไงคะ ก็สนุกพอสมควรมีใครถูกหมดไหมคะสำหรับสี่คำนี้ มีใครถูกหมดไหมคะอ่ามีใครได้สามไหมคะ ได้สอง ได้หนึ่งอ่ามีไหมคะ สำหรับใครที่ไม่ถูกเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ได้ความรู้ติดตัวไปนะคะ เพื่อที่เราจะไปเขียนให้ถูกต้อง แล้วก็ไปใช้สื่อความหมายได้ถูกต้องนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเรื่องนะคะที่จะมาสอนเรานะคะ วันนี้ก็คือเรื่องของคำวิเศษค่ะนักเรียน คำวิเศษนะคะอ่าชื่อสั้นๆ แต่เนื้อหาข้างในจะสั้นๆ เหมือนชื่อหรือเปล่า เราไปรู้จักกันดีกว่าค่ะ ว่าคำวิเศษเนี่ยคืออะไร คำวิเศษหมายถึงอะไรนะคะ คำวิเศษหมายถึง หมายถึงคำที่ใช้ประกอบหรือขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยานะคะ เพื่อเพื่อให้ความนั้นชัดเจนและละเอียดมากยิ่งขึ้น สรุปหน้านี้นะคะก็คือคำวิเศษเนี่ยใช้ประกอบนะคะอ่าหรือขยายคำนาม ขยายนาม ขยายสรรพนาม ขยายกริยา เพื่อคำเหล่านี้จะได้มีความหมายที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอ่าและคำวิเศษนะคะ ก็ยังมีหลายชนิดนะคะ เรามารู้จักชนิดของคำวิเศษกันดีกว่าค่ะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ คือคำวิเศษสามัญ ชนิดที่สองคือคำวิเศษเฉพาะ ชนิดที่สามคือคำวิเศษบอกเวลา ชนิดที่สี่คือคำวิเศษแสดงคำถามค่ะ อ่ะไปรู้จักคำวิเศษชนิดที่หนึ่งกันดีกว่านะคะคำวิเศษชนิดที่หนึ่งคือคำวิเศษสามัญค่ะนักเรียนคำวิเศษสามัญคืออะไร คือคำวิเศษที่สามารถขยายกริยาได้ทุกตัวเลยค่ะอ่ามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะอ่าน้องน่ารักมาก เห็นคำว่ามากไหมคะเนี่ยแหละค่ะมากคำนี้คือคำวิเศษ ไปขยายคำว่าน่ารัก เพราะว่าน่ารักเป็นคำกริยานั่นเองนะคะ ประโยคต่อมา ครูใจดีมากคำว่ามากเช่นกันค่ะ มากไปขยายคำว่าใจดีอ่าต่อมา พี่ปวดท้องมากคำว่ามากไปขยายคำว่าปวด เพื่อให้เรารู้ใช่ไหมคะว่าพี่เนี่ยปวดท้องเป็นไง ปวดท้องมากอ่าถ้าปวดมากนี่คนฟังเป็นไงคะ ก็จะรู้เลยใช่ไหมคะ โอ้อยู่ไม่ได้แล้วต้องไปส่งโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างคำศัพท์นะคะ ที่เป็นคำวิเศษสามัญกันนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคำว่า มาก น้อย อ่า น้อย เช่นอะไรคะ น้องกินข้าวน้อย เร็ว พี่เดินเร็ว อ่า มีเดินเร็วก็ต้องพี่เดินช้าแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็อาจจะมีคำอื่นอีกก็คือคำว่าโดยดี ที่สุดนี่ ฉันเรียนเก่งแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า นี่คำว่าแน่นอนเห็นไหมคะ เธอต้องชนะคัดลายมืออย่างแน่นอน อ่า แบบนี้นั่นเองนะคะ อ่า ไปต่อกันที่คำวิเศษชนิดที่สองนะคะ คือวิเศษเฉพาะค่ะ วิเศษเฉพาะคืออะไร หมายถึงคำวิเศษที่ขยายคำกริยา เฉพาะคำใดคำหนึ่งเท่านั้นเอง อ่า ทวนนะคะ คำวิเศษเฉพาะเนี่ย คือคำวิเศษที่ขยายกริยาได้เฉพาะคำใดคำหนึ่งเท่านั้น อ่ะ มาดูนะคะที่ตัวอย่าง มะยมเปรี้ยวจี๊ด เห็นคำว่าจี๊ดไหมคะ จี๊ดนี่คือคำวิเศษนะคะ ไปขยายคำว่าเปรี้ยว อ่า คำว่าจี๊ดคำนี้จะไปใช้คำอื่น ดำจี๊ดก็ไม่ได้ ขาวจี๊ดก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ มันให้อารมณ์เหมือนแบบจี๊ด เออ เมื่อเราได้ยินประโยคนี้ว่ามะมะยมเปรี้ยวจี๊ด เป็นไงคะ อาการเข็ดฟันก็มาทันทีเลยใช่ไหมคะ นักเรียนบางคนได้ยินประโยคนี้อยากจะรับประทานอะไรคะ อาหารรสเปรี้ยวขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมคะ อ่ะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ หมูอ้วนตุตะอ่อย น่ารักจังเลยใช่ไหมคะ ประโยคนี้ เห็นคำว่าตุตะไหมคะนักเรียน ตุตะเนี่ยมาขยายคำว่าอ้วนนั่นเองค่ะ ให้อารมณ์เหมือนขยายคำว่าอ้วนแปลว่าไม่ใช่อ้วนธรรมดา แต่เป็นอ้วนตุตะมีพุงมีเนื้อมีแก้มแบบนี้ค่ะนักเรียน อ่า เราก็จะไปใช้ตุตะเนี่ยไปขยายคำอื่นก็ไม่ได้อ่ะ หมูเรียนตุตะได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ ไม่เข้าใจความหมาย ไม่สามารถขยายความหมายให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เห็นไหมคะ คำเหล่านี้นะคะ ก็จะขยายได้ เฉพาะบางคำเท่านั้นเอง อ้าว เราลองมาดูสิคะ ตัวอย่างคำมันมีคำว่าอะไรบ้าง อ่ะ จี๊ด คุณครูบอกไปแล้วเนาะ เปรี้ยวจี๊ด เห็นคำว่าแจ๋ไหมคะ อ่ะ แจ๋ แดงแจ๋เลย สีแดงแจ๋เลย อ่า ตุตะ อ้วนตุตะ จั๊วะ ขาวจั๊วะ อ่า หนึบ ติดหนึบ อ่า ชา อะไรคะ อ่า แล้วก็เฟื้อย ยาวเฟื้อยเลย แบบนี้นั่นเองค่ะ ก็เป็นคำวิเศษเฉพาะนะคะ เป็นคำที่มันสามารถขยายคำกริยาได้เป็นบางคำเท่านั้น อ่ะ ต่อมานะคะ วิเศษบอกเวลาค่ะ วิเศษบอกเวลา ชนิดคำวิเศษชนิดที่สามนะคะ คือคำวิเศษบอกเวลา คำวิเศษบอกเวลาเนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงคำนะคะ ที่ใช้บอกเวลาในการกระทำของกริยานั้นๆ อ่ามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ เขามาสาย เห็นคำว่าสายไหมคะ สายมันมาขยายคำว่ามาค่ะ อ่า สายมาขยายคำว่ามานะคะ เขามาสาย เขามา มายังไงล่ะ มาสายนั่นเอง มาสายหรือมาช้านั่นเองนะคะ อ่า มาดูนะคะ เวลาเนาะ อ่ะ เมื่อวานพี่ไปตลาด เห็นคำว่าเมื่อวานไหมคะ เมื่อวานมาขยายคำว่าไปค่ะ อ่า เพื่อให้รู้ว่าพี่ไปตลาด ไปมาเมื่อไหร่ล่ะ ไปมาตอนไหนล่ะ อ๋อ ไปมาเมื่อวานน่ะ มาดูตัวอย่างของคำกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างของคำวิเศษบอกเวลาก็อย่างเช่นเช้า เช้าเนี่ยเป็นอาการของลักษณะของเวลานะคะ คือเวลาเช้า อย่างเช่นอะไรคะ จิตนิพัฒน์มาโรงเรียนเช้า มาโรงเรียนแต่เช้า อืม หรือคำว่าสาย อ่ะ เขามาสายไปแล้ว บ่าย ราเชนรับประทานก๋วยเตี๋ยวตอนบ่าย อ่ะ ดึก อ่ะ คุณพ่อกลับบ้านดึก อ่า เมื่อวานนี้ก็บอกเมื่อวานพี่ไปตลาดมาแล้วนี่ พรุ่งนี้ฉันจะไปทำบุญ แบบนี้นะคะ วันนี้ฉันเรียนออนไลน์ มะรืนนะคะ มะรืนนี้ฉันจะไปโรงเรียนแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็คำเหล่านี้นะคะ เป็นคำวิเศษบอกเวลาเพื่อขยายการกระทำของกริยานั้นๆนั่นเองนะคะ อ่ะค่ะ ไปต่อค่ะ วิเศษแสดงคำถามอ่าคำวิเศษชนิดที่สี่นะคะ คือวิเศษแสดงคำถาม คำวิเศษแสดงคำถามเนี่ยหมายถึงคำวิเศษค่ะ ที่ใช้ในการถาม มักจะมีคำว่าจึงและถึงตามหลังคำวิเศษอ่ามาดูสิคะ เขาจะมีคำว่าจึงและคำว่าถึงตามหลังคำวิเศษอย่างไร มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างประโยค ทำไมน้ำจึงท่วมอ่าคำว่าทำไมนะคะ เป็นคำวิเศษมาขยายคำว่าท่วม ทำไมน้ำจึงท่วม นักเรียนเห็นคำว่าจึงไหมคะอ่าจริงๆด้วยตามหลังคำวิเศษจริงๆด้วยนะคะ เหมือนเป็นประโยคคำถามไหมคะว่าทำไมน้ำจึงท่วมล่ะอ่าหรือทำไมน้ำถึงท่วมล่ะอ่าแบบนี้นะคะ ไปค่ะ ไปดูอีกตัวอย่างประโยคนึง เหตุใดเขาถึงมาอ่าเหตุใดคำนี้นะคะ เป็นคำวิเศษไปขยายคำว่ามาอ่าทำไมเขาถึงมาล่ะอ่าหรือเขามาทำไมแบบนี้ก็จะมีคำว่าถึงเหมือนกันนะคะอ่าอันนี้มีจึง อันนี้มีถึงนั่นเองอ่ะเราลองไปดูตัวอย่างเลยค่ะ ตัวอย่างคำวิเศษแสดงคำถามหน่อยค่ะ ตัวอย่างคำก็จะประกอบไปด้วยคำว่าทำไมอ่านี่ไงคะทำไมเหตุใด เพราะเหตุใดน้ำจึงท่วมล่ะ แบบนี้ก็ได้อ่าเพราะอะไร ทุ่งนาถึงเต็มไปด้วยน้ำล่ะอ่าแบบนี้นะคะ ก็เป็นคำวิเศษแสดงคำถามนะคะ ที่ใช้ในการถาม หลักการจำก็ง่ายๆค่ะ มักจะมีคำว่าจึงกับคำว่าถึงตามหลังคำวิเศษนะคะ ให้นักเรียนสังเกตได้ง่ายๆนะคะอ่าไปดูนะคะ หน้าที่ของคำวิเศษนะคะ หน้าที่ของคำวิเศษนะคะอ่าคุณครูก็บอกไปแล้วนะคะก็จะประกอบไปด้วยขยายนาม ขยายสรรพนาม ขยายกริยานะคะ บางทีอาจจะทำหน้าที่เหมือนคำนามก็เป็นได้นะคะ เพื่อเป็นตัวแสดงในภาคแสดงนั่นเองนะคะอ่าเห็นไหมคะอ่ามาดูนะคะ ตำแหน่งของมันนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งคนอ้วนกินจุ เห็นไหมคะ อ้วนเนี่ยอ่าคนอ้วน อ้วนเนี่ยมันมาขยายคำว่าคนนะคะอ่าให้รู้ลักษณะว่าคนคนนี้มีลักษณะเป็นไงคะ อ้วนนะ แล้วก็ทำไมคะ กินจุด้วยนะ อ่า แบบนี้นะคะ ตำรวจหลายคนจับโจรผู้ร้าย หลายเนี่ยมาขยายคำว่าตำรวจนะคะ หลายเป็นคำวิเศษ เพื่อให้เรารู้ว่า อ๋อ ตำรวจเนี่ยมาจับผู้ร้ายไม่ได้มาคนเดียวนะ เขามากันหลายคนเลยนะคะ อ่า แบบนี้นั่นเองนะคะ เริ่มง่ายแล้วใช่ไหมคะ ไม่ยากเนาะ เออมาดูนะคะ สำหรับคำวิเศษนะคะ ต่อมานี่ เราทั้งหมดช่วยกันทำงานให้เรียบร้อย คำว่าเราแค่นี้ก็รู้แหละพอรู้ใช่ไหมคะ แต่เมื่อมีคำว่าทั้งหมดขึ้นมานะคะ ทั้งหมดมาขยายเราโอ้โหมันบีบบังคับเราเลยใช่ไหมคะว่าเธอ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 เนี่ยต้องช่วยกันทำงานให้เรียบร้อยนะอ่ามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ตัวอย่างคำว่าเอง ฉันเองเนี่ยเป็นคนพูดคำว่าเองเนี่ยไปขยายคำว่าฉันค่ะทำให้เหมือนมัดตัวเราเลยใช่ไหมคะ ฉันคนนี้แหละ ฉันเนี่ยแหละ เป็นคนพูดแบบนี้นี่เองนะคะ อ่า อันนี้ก็นั่งดูนกนะคะ เด็กคนนั้นนั่งดูนก อ่า นั่ง นั่งเป็นไงคะ นั่งดู ต้องสังเกตให้ดีนะคะ คำว่าดูคำนี้ก็เป็นคำกริยานะคะ เหมือนกริยาขยายกริยานั่นเองเนาะ อ่า ไปค่ะ ไปต่อนะคะ อันนี้ก็ตัวอย่างเดิมๆที่เราไอ้นี่กันไปนะคะ อ่ะ มาดูค่ะ กิจกรรมนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันนะ ก่อนที่เราจะจบเรื่องคำวิเศษ มาให้นักเรียนช่วยกันคิดช่วยกันทำค่ะ ให้นักเรียนระบุชนิดของคำวิเศษนะคะ ที่ขีดเส้นใต้ อ่า เขาชนะการแข่งขันคัดลายมืออย่างแน่นอน คำว่าแน่นอนคำนี้นักเรียนคิดว่าเป็นคำวิเศษชนิดใดคะ อ่า คำวิเศษเรามีด้วยกันสี่ชนิด มีวิเศษสามัญ วิเศษเฉพาะ วิเศษบอกเวลา วิเศษแสดงคำถาม แน่นอนเป็นคำวิเศษชนิดใดคะ ติ๊กตอก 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 เก็บไว้ในใจก่อนนะ มาดูข้อสองกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมๆกัน ข้อสอง คุณแม่ออกไปตลาดเมื่อตะกี้นี้ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนไหมคะ เมื่อตะกี้นี้ อ่า เป็นวิเศษชนิดใดกันคะ อ่า ลองดูสิคะ อ่า ติ๊กตอก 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 เก็บไว้ในใจค่ะ อ่ะ ลองมาดูข้อสามนะคะ เดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมๆกัน พ่อนั่งทับขนมแบนแต๊ดแต่เลย อ่า คำว่าแต๊ดแต่เนี่ย เป็นคำวิเศษชนิดใดกันคะ ลองคิดสิคะ ติ๊กตอก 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 อ่า เก็บไว้ในใจก่อนนะคะ อีกข้อหนึ่งค่ะ อีกข้อหนึ่ง ข้อที่สี่นะคะ เพราะอะไรเธอถึงไม่ทำการบ้าน อ่า เพราะอะไรเธอถึงไม่ทำการบ้าน คำว่าเพราะอะไร เป็นคำวิเศษชนิดไหนคะ ลองคิดสิคะ ติ๊กตอก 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 ไปค่ะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยนะคะ อ่า มาดูเลยค่ะ เขาชนะการแข่งขันคัดลายมือแน่นอน เป็นวิเศษสามัญนั่นเองค่ะ มีใครตอบถูกไหมคะข้อนี้ มา มาดูข้อที่สองนะคะ คุณแม่ออกไปตลาดเมื่อตะกี้นี้ อ่า แน่นอนค่ะ เมื่อตะกี้นี้ก็ต้องเป็นวิเศษบอกเวลานั่นเองนะคะ อ่า มาดูข้อที่สามนะคะ พ่อนั่งทับขนมแบนแต๊ดแต่ แต๊ดแต่คำนี้ต้องแน่นอนแล้วอยู่แล้วค่ะ ต้องเป็นวิเศษเฉพาะ เพราะว่าแต่แต่เนี่ยไม่สามารถไปใช้กับคำที่มันหลายๆคำได้ เขาจะใช้ได้เฉพาะคำนั่นเองเนาะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ข้อสุดท้าย เพราะอะไรเธอถึงไม่ทำการบ้านคำว่าเพราะอะไรอ่าแน่นอนชัดเจนค่ะ ก็ต้องเป็นวิเศษแสดงคำถามนั่นเองค่ะ มีใครถูกหมดไหมคะอ่าถูกหมดปรบมือให้ตัวเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ผิดหนึ่งข้อสองข้อสามข้อหรือว่าไม่ถูกเลยก็ไม่เป็นไรนะคะอ่าก็ลองพัฒนากันไปนะคะ ใบงานหรือการบ้านที่คุณครูให้ไปเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับวันที่สี่สิงหาคมให้นักเรียนเอาใบงานเก่านะคะ มาส่งเพื่อรับใบงานใหม่แล้วก็ให้ทำใบงานคำวิเศษย้อนหลังด้วยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ง่ายๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สรุปนะคะก่อนที่เราจะจากกันไปคำวิเศษคืออะไรคำวิเศษก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนามคำสรรพนามคำกริยานะคะ แบ่งออกเป็นสี่ชนิดด้วยกันนะคะอ่าชนิดที่หนึ่งคือวิเศษสามัญ วิเศษสามัญชนิดที่สองคือวิเศษเฉพาะคำที่สามคือวิเศษบอกเวลาคำที่สี่คือวิเศษแสดงคำถามนั่นเองให้นักเรียนดูนะคะแค่ชื่อมันก็ไม่ยากใช่ไหมคะสามารถบอกเราได้ว่าคำเหล่านี้เป็นคำวิเศษอะไรนะคะอ่าเราก็ได้รับความรู้กันพอสมควรนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนมากๆเลยนะคะที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูนะคะอ่าก็นักเรียนสามารถมาดูวิดีโอคุณครูย้อนหลังได้ตลอดเลยนะคะคุณครูเอาลงช่อง YouTube ของคุณครูไว้ให้นะคะขอบคุณนักเรียนนะคะที่ตั้งใจเรียนไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ